อ่า ที่หลวงตาบอกว่าติดต่อหลวงปู่ได้เนี่ยครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบไหนที่เรียกว่าติดต่อหลวงปู่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โคตรง่ายเลย
ครับ
หลวงปู่ ขอสตังค์หน่อยถ้าได้ก็โอเคละ
อ๋อ
น่าก็ถูกแล้วไง
ครับ
เห็นติดต่อยากที่ไหน ถ้าไม่ได้แสดงว่า ติดต่อไม่ได้
ครับ และอย่างเวลาที่เรานึกถามหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้คำตอบที่เหมือนเราตอบเองอะไรนั่นนะเป็นคำตอบจากหลวงปู่หรือของเรา
ที่เขาฝึกฝึกกันนะโตเขาถามอนาคตก็ไม่ถามปัจจุบันหรืออดีตนะ อนาคตข้างหน้านี่มีใครจะมาหาหนูไหม มันก็มีความรู้สึกว่าแม่ชีพระ ฆราวาส เด็ก ผู้หญิง ผู้ชายอะไรประมาณนี้ห้านาทีสิบนาทีเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเวลานั่งรถไปก็จะดูว่ารถข้างหน้าสวนมาสีอะไร ต้องจับหลวงปู่ให้แม่นนะ
อืม ครับ
มันมันม่วนนะตุ
<laughs>
ถามหลายๆคนเนี่ย บางคนก็ถูกบางคนก็ผิดนะ
ครับ
ใหม่ๆมันก็ผิดผิดถูกๆนะ
อืม
พอนานเข้านานเข้าพอชินแล้วก็มันถูกสถานเดียว
ครับ
ไอ้ที่ผิดไปคือเราหนีจากคลื่นท่าน
โอ้
หนีจากท่าน
ครับ
ปันใจว่าเถอะไปจันที่อื่นนะ
ปันใจ
เออปันใจก็เลย
นอกใจ
ท่านก็เลยหาหายไป
ครับ
หายไปจากใจเราไง
อ๋อ
เขาเรียกว่าปันใจ ถ้าไม่ปันใจยังไงท่านก็อยู่กับเราอยู่ดีอะ
ครับ อย่างการที่เราทายเล่นๆกันเช่นว่าเอานึกถึงหลวงปู่เนี่ยแบงค์ใบเนี้ยเลขท้ายอะไร
ใช่อย่างนี้แหละ
เติมน้ำมันวันเนี้ยเท่าไหร่
ถูก
แล้วมันจะออกใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
ถูก
อืม
นี่แหละคือการฝึกจับหลวงปู่ให้แม่น
ครับ
แล้วมันก็จะ มีคำตอบเองมีความรู้สึกเอง
โอ้
เอาความรู้สึกแรก
ครับ
อย่าไปหยุดถ้าหยุดแล้วมันจะเพี้ยนเลยฮะ
อืม ผิดถูกไม่เป็นไรนะ
โอ้โหฝึกใหม่ๆก็ผิดผิดถูกถูกนะทุก
ครับ
มันไม่ถูกเลยหรอก
<laughs> ทำไมหลายคนเขามองภาพหลวงปู่แล้วภาพหลวงปู่เหมือนกระดุกกระดิกได้ยิ้มให้อะไรให้แต่หนูอ่ะมองภาพหลวงปู่ดูเนี่ยไม่ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยแต่กลับกลายเป็นมองภาพหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านขยับหรือเคลื่อนไหวให้หนูเห็นเนี่ย
โอ้เราหลวงปู่ดูมันแต่หลวงปู่ทวดเนี่ยอาจจะเคยเกิดในยุคท่าน
ครับ
อาจจะเกิดในยุคท่านก็จับหลวงปู่ทวดนะ เหมือนกัน
ครับ เรื่องคำอธิษฐานเนี่ยฮะ คำอธิษฐานแบบไหนถึงเป็นคำอธิษฐานที่เรียกว่าเป็นอธิษฐานที่เป็นประโยชน์
สัจจะตั้งสัจจะและอธิษฐานนะ ว่าจะสวดมนต์วันละห้าจบ ใช่ไหมตุ
ครับ
เป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย อธิษฐานทุกวันนะห้าจบ สวดห้าจบทุกวัน พอได้ก็ ก็คือได้กำลังใจ ได้สายใยกับ วิริยะขันติสัจจะได้บารมีสิบละ แล้วก็อธิษฐานอีก เพิ่มไปอีก เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ห้าจบก็ ร้อยจบหรือห้าสิบจบอะไรพวกเนี้ยเป็นเวลาสองเดือน เพิ่มไปเรื่อยๆไง
ครับ
กำลังมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากน้อยไปหามากอ่ะ
ครับ
สักพักก็เริ่มเอามาเป็นประโยชน์ได้ละ
การที่เราเปิดบทสวดมนต์ทิ้งไว้มีประโยชน์อย่างไรฮะ
มันต้องเข้าใจว่ามันต้องเข้าใจเรื่องโลกวิญญาณนะทุก วิญญาณไปจากมนุษย์ มนุษย์เนี่ย เวลาเพลินเนี่ย เราชอบเพลงหรือชอบอะไรก็ตามเพลินเนี่ยมันจะติดติดในอารมณ์นั้น ใช่ไหมล่ะเพลงเนี่ย คนชอบฟังเพลงได้ยินมันก็เริ่มขึ้นละ เพราะเพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์ ทีนี้มนุษย์ที่ตายไปเนี่ยออกจากร่างเนี่ยส่วนใหญ่มัน ส่วนใหญ่เลยนะ ช่วงช่วงนี้นะ มันตายก่อนกำหนดนะ ส่วนใหญ่เลยฮะ ตายตามอายุขัยนี่มีน้อยนะ น้อยลงทุกวันด้วยเพราะเกิดจากโรคระบาดเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยพวกนี้ เพราะนั้น คนจากตายแก่เนี่ย ค่อนข้างจะน้อยลงทุกวัน เกิดจากของมีพิษอะไรกินอะไรพวกเนี้ยอืม ทีนี้เวลาเขาออกไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นทุกข์ไง พอออกปั๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยคลื่นคลื่นอ่ะ คลื่นโลกคลื่นธรรมมันจะรู้เลย นี่เวลาเปิดบทสวดเนี่ย มันจะ มีความสุข
ครับ
มันจะมีความสุขถึงไม่ได้บุญก็มีความสุขนะมันก็จะมาฟัง เพราะมันตลอดเวลาไง
ครับ
มันบรรเทาทุกข์ให้โลกวิญญาณเขาจะ
อืม
เนี่ยเราเปิดบทสวดเนี่ย และส่วนที่ได้ก็คือพวก จาตุมทั้งหมดนะ พวกนาคครุฑยักษ์กุมพันอะไรพวกนี้พวกลูกเทวดาอากาศหรือไม่ก็เทวดาที่ข้างบนที่เกี่ยวข้องกับเรา หรือสีเรา หรือเทวดาที่ ต่ออายุ
ครับ
เขาจะน้อมมาสวด เพราะเราเปิดบทสวดเนี่ย คนทั่วโลกมันสวดตลอดเวลาไง สวดคนเดียวมันก็อยู่ในคลื่นเดียวกัน เข้าใจไหม คนเดียวเนี่ย มันก็มาที่บทที่เราสวดมันเป็นสายใยไง มันก็มันก็ได้ได้คนเดียว น้องมันคนเดียวนั่นแหละ ถ้าเขาสวดพร้อมกันเยอะๆวิญญาณมันก็น้อมมา พร้อมจะเยอะ คือมันต้องสัมผัสให้รู้นะมึงจะรู้ว่า ไอ้สวดมนต์เปิดบทสวดมนต์แล้วมีประโยชน์อะไร
ครับ คือพลังงานของคำสวดหรือเสียงบทสวดมีผลต่อทั้งมนุษย์ต่อทั้งวิญญาณต่อทั้งสัตว์เพราะอย่างเอาว่าสัตว์ของบ้านหลายท่านนะก็เวลาเราเปิดบทสวดมนต์เนี่ยหมาแมวก็จะมานั่งอยู่ใกล้ๆเสียงสวดมนต์เนี่ย
ถูกครับ ถูกครับ ถูก วิญญาณของสัตว์
ครับ
พอออกจากร่างเนี่ย มันเข้าใจในมนุษย์เพราะว่ามันเป็น โทรจิต
อืม
วิญญาณเนี่ยมันเป็นจิตอย่างเดียวไง
ครับ
เวลาคุยกันเขาคุยกันโทรจิตเพราะนั้นสัตว์ หรือวิญญาณทั้งหมดมันคุยกันได้
อืม
แต่มนุษย์เนี่ยมีมีรูปมีนาม
ครับ
ใช่ไหม เวลาตายเนี่ยมันมีนามไม่มีรูป
ครับ
เป็นความรู้สึก เป็นอธิสมกาย เป็น นามธรรม
ครับ
ออกจากรูปธรรม
เพราะฉะนั้นทุกเสียงเนี่ยมันมีพลังงานที่แตกต่างกัน
นี่ฮะ
เหมือนเราฟังพระเทศน์ก็เป็นแบบหนึ่ง
ถูก
ฟังคนด่าว่ากันมันก็เป็นเสียงเหมือนกันแต่เป็นพลังงานที่แตกต่างกันไป
ถูก ถูกมันเป็นคลื่นความหมาย
อืม
ความรู้สึกที่รับ
ครับ
ถ้าเป็นโลกวิญญาณนะถ้าเป็นโลกมนุษย์ก็เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเพลงสนุกมันก็จะ ถ้าชินมันก็จะน้อมไป
ครับ
ถ้าไม่ชินมันก็ไม่น้อม
อืม ที่หลวงตาบอกทุกศาสนาก็มีการสวดมนต์ฟังเสียงบทสวดกัน
โอ้ บางศาสนาเขาสวด บางศาสนานี่เปิดลำโพงด้วย เวลาสวดเนี่ยโอ้โหไปไกลเลย
ครับ อ๋อ เพราะเคยผ่านโบสถ์คริสต์นะเขาก็สวดกันไพเราะโหสวดกันเพราะเลยนะ
สวดนะ สวดนะเขาสวดกัน
อืม
คือการสวดมนต์คือการพักจิตเนี่ย
ครับ
สวดมนต์เนี่ยคือการพัก เพราะมันอยู่กับคลื่นของพุทธมนต์มันไม่มีคลื่นทางโลก
อืม
มีห่างจากกายกรรมวจีกรรมไง
ครับ
เหลือมโนกรรม แต่มันก็เพลินแล้วก็ห่างแล้วไม่มีแล้ว แล้วก็มีสายใยด้วย สวดทุกครั้งมีสายใยทุกครั้งสวดทุกครั้งมีสายใยทุกครั้งสายใยแห่งกรรมนี่แหละ ตู้สวดสักปีหนึ่งเอา ไม่ไปทางโลกเลยถ้าไปแล้วกลับมาสวดไปแล้วกลับมาสวดไปแล้วกลับมาสวดอย่างกินนอนสวดมนต์นะใช้ปีหนึ่งสายใยตรงนั้นมันมากขนาดไหนเอา ชั่วโมงหนึ่งกี่จบ ห้าสิบออกจะออกแล้วก็ต้องสวดต่อไงต้องแผ่
ครับ
เพราะเขาไม่ทำอะไรเขากินนอนสวดมนต์ใช้เวลาปีเดียวนะ ตุไม่เอาสายใยตรงที่บันทึกไว้มาเป็นประโยชน์ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่แสดงว่า จิต หาเรื่อง หาเรื่องทางโลก หูหูหูเผือกตาเผือกอะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้กินยังเผือกเลย ได้กินมาเอ้ยกินใครเนี่ยประมาณเนี้ย คือคือเผือกไม่หมดละ
อืม
แล้วนี่มันจะสายใยตรงนี้มันก็ขาดแล้ว
ขาดช่วง
ขาดช่วงสายใยมันไม่ต่อสายใยไม่ต่อสายใยไม่ต่อมันก็จะเอามาเป็นประโยชน์ได้ยังไงอะ ตัวสังเกตว่าผัวผัวเมียด่ากันเนี่ยปั๊บสายใยขึ้นมาเลยฟุบเลย
เหมือนเรา ครับ
เพราะไอ้ ตัวปัจจุบันมันดึงอดีตไง
อืม
หน้าดำหน้าแดงนะ ใช่ไหม
ครับ
นี่คือสายใยสายใยแห่งกรรมนะ วันนี้เรา บันทึกกรรมอะไรอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็คือกรรมนะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะ
ถูกต้องเลย
ครับ
ทุกวันน่ะ
อืม
บันทึกอะไรอ่ะ <laughs> นั่นก็คือกรรม
อย่างนี้คนที่เขาอยู่ด้วยกันทุกวันเขาก็ย่อมมีสายใยด้วยกันแทบจะตลอดอย่างนี้หรอนะ
โอ้โหเห็นหน้ากันยังสลบเลยบางคนนะ อยู่ด้วยกัน เป็นร้อยชาติอ่ะ
โอ้
หลวง หลวงพ่อสมัยหลวงปู่มั่นเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม สลบทั้งคู่เลยนะ
อืม
เพราะมันเขาเคยอยู่ร่วมกันมาเป็นร้อยชาติ
ครับ
กันอยู่อ่ะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ตายจากกันไปอ่ะลองคิดดูเห็นกันเนี่ย
อ๋อ
ได้ที่ไหนล่ะสายใยแห่งกรรมไง
โอ้โหมันเหนียวแน่นนะ
โอ้โหเหนียวเลยเหนียวยิ่งกว่าตังเมอีก
คือเป็นคู่กันมาแบบโหเกือบทุกชาติอย่างเงี้ยนะ
ถูก แต่ชาตินี้ คณาจารย์ทั้งหลายท่านกันหิ้วปีออกไปจากหมู่บ้านเลยฮะ
โอ้โห
ว่าจะต้องตัดสายใยแห่งกรรมไง
ครับ อืม เพราะสายใยในอดีตเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมเราต้องกลับมาเจอใช่ไหมครับ
ถูกฮะ ถูกฮะ ท่านถึงบอกว่าจะไปว่าใคร เองว่าเนี่ยมันมันเวียนว่ายตายเกิดภพทั้งสามไม่ไปไหนหรอกมันเจอกันแน่นอนเลยท่านบอก
อืม
ท่านจึงให้แผ่บ่อยๆให้ทรงอารมณ์บ่อยๆ อารมณ์เมตตาบ่อยๆ
ครับ
มันจะเป็นคลื่นที่คนเห็นแล้วรู้สึกดีอ่ะ
โอ้ เพราะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ถูกผิดเราก็ไม่รู้
ใช่
อืม
เราไปยุ่งกับใครไม่ได้หรอกในยุคนี้
อืม
เอ้าไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะ <laughs> อย่างอย่างมาอยู่นี่นะเขาไม่กินนอนสวดมนต์หรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม
ครับ
คนที่ขางเนี่ยคือคนที่กรรมหนักมากเลย
ขางแปลว่าอะไรฮะ
รู้จักขางเอาคนอธิบายขาง ฮะ เออนั่นนะ
หวงอ๋อหวงก้าง
ประมาณนั้นแหละ
อ่า
ขางทุกอย่าง
ขวางคลองเนี่ยนะ
ประมาณนั้นแหละ
แล้วเขาขางทำไมฮะ
เอาจะไปรู้ก็เลย ความเคยชินไง
เราขางอะไร
ขวาง ขางแม้กระทั่งที่อ่ะที่กูนะเนี่ย
อ๋อยึด
เออ เอาที่กูไม่พอเอาข้างๆอีกอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เพื่อนกูนะเนี่ย
จองไว้
อันนี้ข้างนี่ซีกู
อ๋อ
มันไม่ใช่ของใคร
ครับ
ไม่ใช่บ้านเรา
อืม
มันเป็นสถานที่ฝึกกรรมฐาน
พอมีคนมานั่งก็
ขางแล้ว
อารมณ์เสียแล้ว
ใช่
นี่จองไว้ก่อนนะฉันนั่งมาเป็นปีแล้วนะอันนี้ฉัน
โอ้ใช่
นั่งมาเป็นเดือนนะฉันรุ่นใหญ่แล้วนะอะไรเนี่ย
โอ้เวลาตายไปก็ อาจจะนั่งอยู่แถวนั้นน่ะ
โอ้โหเบาะนี่เฮี้ยนเลยนะ
ใช่ ใครจับไม่ได้ ขางเลย
มันก็มาจากสภาวะการยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ
ถูกฮะ ถูก
อืม คนที่ยึดติดอะไรมากๆเนี่ยมันจะปฏิบัติแล้วมันจะเบาได้ครับหลวงตา
ถ้ายึดติดในสิ่งที่ดีมันมันมันก็สุขอ่ะ
ถ้าติดอย่างเนี้ยนะ
ถ้ายึด ติดในสิ่งที่ไม่ดีมันก็เป็นทุกข์อ่ะ
อ๋อ
มันอยู่ที่ติดอะไรอ่ะ
ติดที่ดีคือติดติดพระติดหลวงปู่นะ
ที่หลวงปู่เนี่ยแน่นอนเลย ยังไงท่านก็ช่วยเราได้อยู่
อืม ครับ สวดมนต์มาปีกว่าแล้วเนี่ยหลวงตาคือทุกครั้งที่สวด
โอ้ปีกว่านี่ อาหารตามสั่งได้ละ ถ้าตั้งใจที่หลวงตาอธิบายเนี่ย
ครับ คือปีกว่าเขาบอกว่าเวลาสวดมนต์เนี่ยก็มีความเบาบ้างอะไรบ้างเพลินบ้าง คิดว่าดีแล้วเนี่ยฮะคิดว่าตัวเองโอ้สวดมนต์โอเคแล้วแต่ทีนี้พอไปเจอเหตุการณ์หรือเจอเรื่องราวที่มันมากระทบกระเทือนเนี่ย มันก็ กลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้เพราะมัน มันนอนอยู่ในใจ
ครับ
พอมาทางตาหูจมูกลิ้นกายกระทบปั๊บ
อืม
ขึ้นมาเลยฮะ
ครับ ไอ้
ประมาณนั้นแหละ
ตัวเนี้ยที่เราจะเบรกในอารมณ์หรือทำให้เรารู้เท่าทันได้ระงับได้
โอ้ต้องใช้เวลานะตุ
ครับ
ตูต้องขึ้นพรหมแล้วล่ะ มันสวดไปเรื่อยๆจนอารมณ์เป็นพรหม
ครับ
มันก็จะไม่ไม่ไปตามคลื่นรู้นะรู้อยู่แต่ไม่ไป ไปไม่นาน
ครับ
แป๊บรู้แล้วก็กลับ
อืม
เพราะมันชิน ชินที่เราสวดนะ สายใหญ่ตรงนี้มันมาก เวลาชินจนกระทั่งเวลาไปไหนเนี่ย ตัวจิตมันจะรู้
ครับ
มันรู้ว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันหลบก่อนแล้ว <laughs> หลบก่อน หลบไปอยู่กับหลวงพ่อมั่งหลบแผลหลบละหยดหลบมา มันมีวิธีการหลบของมันอยู่
ครับ อืม เพราะถ้าเราไปในคลื่นที่เสียเนี่ยตัวเราเองเสียเอง เราเลยต้องรักษาอารมณ์ของเราให้กลับมาปกติ
คือถ้าเราไม่รักษามันก็เป็นอารมณ์ที่ตัด คลื่นที่ดีไง
ครับ
คลื่นที่ดีที่เรากระจายออกไปมันไม่ได้
อืม
มันจะมัวมัว
ครับ
มันไม่เต็ม
คนที่อารมณ์พรหมนี่หมายถึงว่าเขาอยู่กับใครก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้
อยู่กับใครก็ได้อยู่กับ
จะดีไม่ดีเขาสามารถไอ้นี่ได้หมด
อยู่กับ อยู่กับใครก็ได้อยู่กับเสียงดังก็ได้อยู่กับเสียงเบาก็ได้อยู่กับใครก็ได้
ครับ อื ม
หน้าเขาจะปกติ หน้าเขาจะปกติ
อ่า
เข้าใจไหม
ครับ เหมือนเขาสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์สภาวะคลื่นของตัวเองได้
ใช่
อืม
เราไม่แก้ไขคนอื่นไม่ได้หรอก
ครับ
แต่เราทรงอารมณ์อยู่กับพระ บ่อยๆ
อ่า คือไม่ต้องไปอยากแก้ไขใครให้เขาได้นู่นนี่นั่น
ไม่ได้
เรากลับมาปรับที่ตัวเราเอง
ใช่
อืม
ถ้าปรับใครไม่ได้หรอก
ครับ
ต่างคนก็ต่างมีกรรม ต่างคนก็อยากในสิ่งตัวเองอยากอ่ะ
ครับ เวลาสวดมนต์ต้องกำหนดหลวงปู่อย่างไรครับหลวงตา
อ้าว ก็นึกถึงท่านก็สวดไปด้วยไงทุก
บางคนบอกต้องนึกแบบนี้นึกอยู่ตรงนี้นึกซ้อนนึก
ตรงไหนก็ได้ขอให้นึกเถอะ
ครับ
นึกตรงหัวก็ได้ตรง อกก็ได้ ตรงข้างก็ได้นี่ก็ได้
นึกถึงหลวงปู่องค์เดียวหรือเราต้องนึกถึงองค์อื่นด้วยหรือนึกถึงพระจักรพรรดิด้วยต้องนึกตลอดเวลาหรือนึกแค่ก่อนสวด
ใช่ ได้ตอนสวดนะ สวดอยู่ก็นึกได้
ครับ
เวลาไปไหนก็นึกได้หลวงปู่อยู่ข้างหน้า ผมมีอะไรปะทะไว้ก่อนนะครับ ประมาณเนี้ย หลวงปู่จัดการเลย นะก็ถูกนะ
ครับ
ท่านจะทำไม่ทำไม่รู้บอกท่านแล้วไง
หลายคนที่เขานึกแบบนี้พอนึกปุ๊บเขาก็จะเห็นรูปหลวงปู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเขาเลย
ก็ถูกนะ ถ้าเขาเห็นเขาก็จะเห็นน่ะ ถ้าหลวงปู่มาเนี่ยเขาก็จะเห็นน่ะ
มันเห็นเพราะว่าเรากำหนดท่านมาเองหรือท่านมาให้เราเห็นเอง
ก็เรากำหนดไง
อ๋อ
สายใยท่านเต็มแผ่นดินไงทุก
ครับ
แผ่นดินโลกนะสายใยเป็นบารมีท่านยังไม่ได้รวม
ครับ
เพราะนั้นนึกถึงท่านนะสายใยเก่าตั้งแต่อดีตที่ท่านสร้างมามันก็อยู่ทั่วไปอ่ะเพราะนั้นบารมีข้าอยู่ทั่วไปท่านบอก
ครับ อืม
เองไม่ต้องกลัวหรอก
ครับ มีบ้านอยู่ใกล้วัดดีหรือไม่ดีครับ
ก็ดีนะถวายให้วัดเลย มาอยู่ใกล้วัดไง
เพราะเขาคิดว่าวัดจะมีผีวิญญาณเยอะอะไรนะ
ว่าไป มนุษย์ก็ไปตามกรรม
แล้วถ้าเกิดว่าวัดหลวงพี่ท่านไม่สวดมนต์แต่หนูสวดมนต์ทุกวันวิญญาณจะย้ายมาอยู่บ้านหนูแทนวัดไหม
แน่นอนนะเขาย้ายมาอยู่บ้านหนูเพราะเขาได้อายุจากหนูไง
โอ
เขาจะอยู่วัดทำไม
้ เอาวัดมีพระพุทธรูปเยอะนะฮะ
มันไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับพุทธรูปพุทธรูปมันจะสว่างก็เกิดจากมนุษย์ แล้วเราสวดมนต์เนี่ยพุทธรูปในรูปเนี่ยสว่างไปหมดนะ ท่านสวดด้วยนะตุ เนี่ย ทุกทุกรูปเนี่ยจะเป็นในคอยังสวดกับเราเลย สว่างในคอเราเนี่ย
แสงสว่างจากพระพุทธรูปเนี่ย มากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรฮะ
ขึ้นอยู่กับการสร้างแล้วอธิษฐาน
ครับ
คนที่สร้างนะอธิษฐาน อธิษฐานไม่คือลูก ลูกพุทธพุทธะนี่ท่านท่านไม่เกิดแล้ว อย่างเป็นรูปพุทธะจริงๆนะไม่ใช่รูปจักรพรรดินะ คือท่านไม่เกิดเนี่ยเวลาสร้างรูปเราเนี่ย คนที่สร้างก็ต้องอธิษฐานนามธรรมเข้าไปในรูป นั่นแหละท่านก็อธิษฐานบารมีพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันไปอนาคตนะ เป็นสายใยเดียวกันกับพุทธรูปนะ
ครับ
อัญเชิญเทวดาเทพพรหมทั้งหลาย มาโมทนาบุญมา เป็นพยานมา พุทธรูปองค์เนี้ยใครมาอธิษฐานหรืออะไรก็ได้ตามที่สิ่งที่เขาอธิษฐาน ตามทำนองของธรรมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันอยู่ที่คนอธิษฐาน
ครับ
แล้วมันอยู่ที่คนไปกราบไปเรื่อยแล้วไปขอเรื่อยๆเนี่ยท่านก็จะไปเรื่อยๆไง มันมันมันเจริญศรัทธาของมนุษย์สัตว์วิญญาณไปเรื่อยๆไง
จากพระหนึ่งองค์
ใช่
อ่า อันนี้เขาถามว่าอย่างเช่นรอบหกโมงเย็นใช่ไหมเขาสวดมนต์เสร็จแล้วสัพเพเขาอธิษฐาน เรื่องราวของเขา เสร็จรอบสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมอีกสวดเสร็จแล้วสัพเพเขาก็อธิษฐานต้องอธิษฐานเหมือนเดิมทุกรอบไหมฮะ
หลวงตาอธิษฐานเหมือนเดิม เพิ่มเติมเรื่องราวใหม่ๆ
สมมติวันหนึ่งเราสวดหกรอบเราอธิษฐานเหมือนเดิมทุกครั้ง
เราก็ที่ อธิษฐาน ถูก แล้วก็ไอ้ที่ได้ที่อธิษฐานแล้วเนี่ยข้างหน้าอธิษฐานต่อก็ต่อไปเรื่อยๆไง
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ย
อืม
ไอ้ที่สำเร็จแล้วเนี่ยก็หยุดแล้วเรื่องราวข้างหน้าเนี่ยก็อธิษฐานต่ออีก
ครับ การอธิษฐานเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราสวดมนต์
อธิษฐานจนได้แหละ
เพื่อให้มันตอกย้ำเนี่ย
ใช่ ถ้าไม่ได้ก็ไม่หยุดอะ
อ๋อ
<laughs> ลองอธิษฐานในตุ
ครับ
ขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกวันเอา สักสิบปีดูเอา เอออาจารย์ทุกวันแล้ว
ต้องมีสักวันนึงนะ
ทุกครั้งที่สวดเอา
โอ้
เออ แน่จริงอดทนขนาดนั้นไหม
ไม่เอาเรื่องอื่นเลยนะฮะ
ห้ามลืมนะเออ ลองดูดิ หนึ่งในนั้นนะอยู่ที่นั่นนะ เอาลาวก็ได้เอาเวียดนามก็ได้แล้วแต่
โอ้โห ครับ อืม
มันอยู่ที่คนอธิษฐานหรอก อธิษฐานได้เร็วหรือช้ามันอยู่ที่ อยู่อยู่ที่กำลังอธิษฐานอยู่ที่เจตนา อยู่ที่พลังงาน อยู่ที่คลื่นไม่เปลี่ยน
อืม
อยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อโอ้ยหลายอย่าง
ครับ
เชื่อว่าได้แน่นอนนะ
ความเชื่อความศรัทธานี่มีผลให้สำเร็จนะ
โอ้โห มันมันทำให้มี แข็งแกร่งนะทุ เชื่อว่าได้แน่นอนกูไม่หยุดนะตายเป็นตายอ่ะ
โอ้โหเอาศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ถูกต้องเลย
ครับ อืม ศรัทธาปัญญา เราต้องเอาแบบไหนนำฮะ
อยู่ที่เราฮะ ถ้าเรามีมีแต่มีแต่ความศรัทธาขาดปัญญามันก็จะ อาจจะไม่ครบก็ได้
อ๋อ
ถ้าได้แล้วอาจจะเป๋ก็ได้
อืม ครับ เอ่อ เขาบอกว่า เขาคิดว่าเขามีบุญน้อยจะขอไปเกิดเป็นแค่เทวดาก็พอแล้วนะฮะหลวงตา
โอ้ยประมาทตัวเอง คนที่จะบุญมากเขาก็บุญน้อยมาก่อนนะนะ
อื
เขาจะ
ม
ธุรกิจเขา เจริญรุ่งเรืองเขาก็ทำจากเล็กๆกันแหละ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
<laughs> เขาจะรู้เรื่องอ่ะเขาก็เรียนจากกอไก่แหละ
ครับ
กว่าจะไปถึงนู่นอ่ะปอตรีปอโทปอเอกนู่น
อืม
เขาก็ <laughs> ประมาทตัวเองนะเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ
ค่อยๆฝึกไปดิ
สวดมนต์ภาวนาสามารถทำให้วิมานเราใหญ่โตขึ้นหรือมี option มากขึ้นได้ไหม
มากขึ้นทุกครั้งฮะ
แค่เราสวดมนต์ภาวนา
ถูกฮะ
วันเนี่ยนะ
พิสูจน์ได้ด้วย
โอ้
สมัยอยู่กับท่านท่านบอกเองสวดมนต์เนี่ยเองก็มีวิมานแล้ว
ครับ
เพราะในบทสวดมันเป็นไตรสรณาคมไง มันเป็นบารมีรวมของพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันสามสิบทัศด้วย
ครับ
อยู่ที่นั่นนะอยู่ที่บทสวดอยู่ที่ไตรสรณาคมนะ
ทีนี้เราอยากเช็ควิมานนะไหมว่าปัจจุบันเราทำบุญมาขนาดไหนวิมานเราเป็นแบบไหนแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ติดต่อหลวงปู่ให้ได้ก่อนนะ มันง่ายดี เราก็จะไปท่อง ท่องในโลกวิญญาณ
อ่า
เราก็จะไปท่องแบบคนที่รู้จักเราเนี่ย มีในอดีตปัจจุบันเนี่ยที่มันตายไปแล้วเนี่ย เราดูพฤติกรรมมันแล้วเนี่ย มันต้องไปแน่นอนเลย อาจจะลงข้างล่างจะไปข้างบนก็ได้ เราไปคุยกับเขาได้นะ
ครับ
ฝึกตุ ทุกอย่างฝึกได้หมดเลย <laughs> ถ้าเราฝึกอะ มนุษย์นี่ไปได้ทุกภูมินะมนุษย์เนี่ยมีมนุษย์เนี่ย ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเนี่ยฝึกไปได้ทุกภูมิเลย แต่ถ้าตายแล้วไปไม่ได้ ไปภูมินั้นภูมินั้น คุณจะกล้าฝึกไหมล่ะ เอา ไปกินนอนสวดมนต์สัก สองวันก่อน ห้ามคุย
ครับ
อยู่กับคลื่นพุทธมนต์อย่างเดียวเนี่ยได้ไหมเอา ห้ามเล่นโทรศัพท์มา อันดับแรกเลย จิตจดจ่ออยู่ในกรรมฐานนี่แหละ ใช่ไหม กินนอนสวดมนต์ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอยู่ตรงนี้แหละ ตั้งสัจจะเลยเป็นวันเป็นวันไป วันไหนมันไปโน่นไปนี่ก็ พิจารณาเช้าอธิษฐานเย็นพิจารณาเช้าอธิษฐานเย็นพิจารณา จากวันเป็นเดือนจากเดือนไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โห คุยกับผีไม่ได้ให้มันรู้ไป เพราะผีไปจากคนไง เอาไหมล่ะไปอยู่ในนี่ ใส่เลยเนี่ย ทิ้งเลย สละผัวอธิษฐามิ สละไปสักเดือนหนึ่ง อ้าว ก็ถูกแล้วสละไปเดือนหนึ่งไง
ผัวไม่ยอมให้สละ
อ้าวถ้าจะเอาจริงๆไง ถ้าจะเกิดศรัทธาเกิดความเชื่อจริงๆมันต้องฝึกไง ไม่มีใครไม่ฝึกนะพระพุทธเจ้าแต่องค์ท่าน ทุกองค์นะท่านก็ฝึกอย่างเรานี่แหละ ท่านก็มีจากเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ที่เขาถามอ่ะประมาทตัวเองนะฝึกไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะ เพราะเขาคิดไกลไม่ใช่คิดไกลไง ไม่ใช่คิดชาติเดียว คิดชาติเดียวมันเด็กๆใช่ไหมล่ะทุกว่าไหม อย่างอย่างนักธุรกิจ คิดชาติเดียวกูจะเอาชาติเดียวนี่แหละ ไม่รู้ว่าตายแล้วเนี่ยไปไหนเนี่ย สำคัญนะลูก